จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนแก่ทั้งหมู่บ้านออกมาไล่ฆ่าคน เพียงเพราะคับแค้นใจที่ถูกทอดทิ้งจากลูกหลาน จนทำให้คนหนุ่มสาวตายกันทั้งหมด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวมารับชมผม spoil กันต่อได้เลยครับ เหตุการณ์ก็ได้เริ่มต้นมาจากครอบครัวหนึ่ง ที่คนเป็นแม่นั้นได้พาลูกทั้งสองกลับไปณบ้านเกิดของตัวเอง เพื่อไปงานแต่งงานของน้องสาว แต่พอเธอไปถึงเธอก็ต้องแปลกใจ ว่าทำไมหมู่บ้านที่เธอเคยอยู่นั้น ณ ตอนนี้ถึงไม่มีคนแก่อาศัยอยู่เลย ถ้าหากมีก็มัวเอาแต่หลบอยู่ข้างในบ้าน และก็ไม่ออกมาข้างนอกเพื่อมาทักทายเธอกับลูก เธอเนี่ยก็จึงไปถามน้องสาวของเธอนะครับ น้องสาวเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าคนแก่ที่นี่นั้นถูกนำตัวไปส่งที่บ้านพักคนชราเกือบทั้งหมด และก็รวมไปถึงพ่อของเราด้วย เพราะว่าที่นี่ไม่นิยมเลี้ยงคนแก่ เพราะว่าจะเป็นภาระให้กับครอบครัว เธอจึงได้พาลูกของเธอนะครับไปหน้าบ้านพักคนชรา เพื่อไปหาพ่อและจะได้รับพ่อมางานแต่งงาน แต่พอเธอไปถึงณที่นั่น เธอก็ได้เห็นเมียใหม่ของสามีเก่าเธอ ที่คอยเป็นพยาบาลดูแลอยู่ที่นี่ และเธอก็ได้เห็นคนแก่หลายสิบคนที่ถูกนำมาทิ้งเอาไว้ เพียงเพราะว่าลูกหลานไม่สนใจ และก็ไม่อยากที่จะเลี้ยงดูเพราะว่ากลัวเป็นภาระ บางคนเนี่ยก็ต้องนอนติดเตียงและก็ถูกมัดเอาไว้ บางคนเนี่ยก็เป็นโรคอัลไซเมอร์จำใครไม่ได้ คนแก่ที่นี่นะครับ แต่ละคนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นปู่ย่าตายายของคนทั้งหมู่บ้านทั้งหมด เธอเนี่ยก็รู้สึกสงสารคนแก่ที่นี่เป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าถูกลูกหลานไล่ให้มาอยู่ที่นี่ เพื่ออยู่รอวันที่จะตายก็เท่านั้นเอง เธอกับลูกเนี่ยก็ได้พยายามตามหาพ่อของเธอนะครับ พอเธอมาเห็นพ่อของเธอ เธอก็รู้สึกเศร้าใจว่าทำไมพ่อถึงได้เป็นอย่างนี้ เขาดูซึมแล้วก็ไม่ยอมพูดจา และก็ดูเหมือนกับว่าจะจำลูกหลานตัวเองไม่ได้ เธอจึงได้บอกกับพ่อว่าเธอจะมารับไปงานแต่งของน้องสาว และจะขอเลี้ยงดูเป็นอย่างดี แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังจะขึ้นรถนั้น น้องชายคนเล็กก็ได้เหลือบไปเห็น เหมือนเป็นคุณตาท่านหนึ่งที่ได้แอบดูลงมาจากชั้นบน สายตาของเขาเหมือนกับเกลียดชังอะไรบางอย่าง และก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรเอาซะเลย ภาพตัดมาหน้าหมู่บ้านนะครับ ที่นี่กำลังจะมีงานเลี้ยงกัน คนหนุ่มสาวรู้สึกสนุกสนานกับงานเลี้ยง แต่พวกเขากลับไม่สนใจพ่อแม่ของตัวเอง และก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ในบ้านยังไม่มีใครเหลียวแล และก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีใครหรือครอบครัวไหนชวนคนแก่มาในงานนี้เลยสักคน พวกคนแก่ทั้งหลายก็เพียงได้แค่แอบมองอยู่ในบ้านด้วยความเศร้าใจ ที่ทำไมพวกเขาต้องถูกทอดทิ้ง ทั้งๆที่พวกเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแม้สักนิด งานเลี้ยงในช่วงกลางคืนก็ได้เริ่มขึ้น คนในหมู่บ้านมาร่วมงานนี้ทั้งหมด ยกเว้นก็เพียงแต่คนแก่เท่านั้นที่ไม่ได้ถูกรับเชิญ ทุกคนสนุกสนานรื่นเริงอย่างมีความสุข แต่พวกเขากลับหารู้ไม่ว่า นี่อาจจะเป็นวันสุดท้ายของพวกเขาก็เป็นไปได้ ภาพตัดมาที่บ้านพักคนชรากันบ้างนะครับ คืนนี้มีงานสังสรรค์ในหมู่บ้าน จนทำให้เสียงเพลงนี่ดังไกลมาจนถึงที่นี่ คนแก่ทั้งหลายจึงรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ฟังเสียงเพลง และก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะมีความสุขเป็นอย่างมาก จนกระทั่งค่ำคืนแห่งความโหดร้ายมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมีบุรุษพยาบาลท่านหนึ่งได้เข้ามาในห้อง แล้วก็ได้มาไล่ให้พวกเขาปิดหน้าต่างแล้วก็ไปนอน แต่ทว่าพวกเขากลับไม่ยอมนะครับ และก็ขอที่จะอยู่ต่อเพื่อฟังเพลง ส่วนบุรุษพยาบาลนั้นก็ไม่ยอมเช่นกัน เขาได้ตะคอกใส่แล้วก็ได้กระชากแขนของคุณยายท่านนี้จนล้มลงไป และก็ได้ขู่ว่าถ้าหากยังไม่ไปจะถูกลงโทษ มันจึงทำให้พวกเขาเหล่านี้รู้สึกโมโหและก็ทนไม่ไหว สุดท้ายมันก็ได้ระเบิดออกมานะครับ บุรุษพยาบาลก็ถูกคนแก่เหล่านี้รุมทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตนั่นเอง ภาพตัดมาในงานอีกครั้ง งานเลี้ยงเลิกลาทุกคนกลับบ้าน เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยก็กำลังจะขึ้นเรือนหอเพื่อไปสวีทกัน แต่ทุกคนหารู้ไม่ว่า คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของพวกเขาที่จะได้มีชีวิตอยู่ ในขณะที่บ่าวสาวทั้งสองนั้นกำลังสวีทกัน เจ้าสาวเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นตาแก่คนหนึ่งนะครับกำลังยืนอยู่ข้างเตียงของเธอ เธอเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอร้องด้วยความตกใจจนมาทำให้ตาแก่คนนี้ได้ฟาดไปที่หัวของสามีเธออย่างแรง และสุดท้ายตาแก่คนนี้ก็ได้เปิดพิธีทำหน้าที่สามีแทนเจ้าบ่าวนั่นเอง และยังไม่พอเหตุการณ์ในหมู่บ้านนั้นก็เลวร้ายเช่นกัน เมื่อสามีเก่าที่กำลังจะกลับบ้าน กลับไปเห็นคนในหมู่บ้านนอนตายนับสิบคน และเขาก็ได้เห็นเป็นคนแก่หลายๆคนกำลังรุมประชาทัณฑ์คนในหมู่บ้านอีกด้วย ความเลวร้ายนั้นก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เหล่าคนแก่นับหลายสิบคนเดินทุบประตูแล้วก็พยายามพังประตูเข้าไป จนทำให้เธอกับลูกต้องรีบซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังหลบซ่อน ลูกชายคนเล็กของเธอเนี่ยก็ได้หายตัวไปนะครับ พร้อมกับคุณตาที่กำลังนั่งอยู่ในความมืด คนเป็นแม่เนี่ยเมื่อรู้ว่าลูกชายได้หายตัวไป เธอจึงได้รีบออกตามหาข้างนอกนะครับ เพราะคิดว่าคุณตาน่าจะเอาไปซ่อน จนเธอได้เห็นฝูงคนแก่หลายสิบคนกำลังยืนจ้องมองมาที่บ้านของเธอ เธอเนี่ยก็พยายามถามคนเป็นพ่อนะครับว่าเอาหลานไปอยู่ที่ไหน แต่เขาก็ไม่ตอบอะไร ภาพตัดมาในบ้านที่ลูกสาวของเธอกำลังซ่อนตัวอยู่ จู่ๆเนี่ยก็ได้มีตาแก่คนนี้และอีกหลายๆคนกำลังแอบเข้ามาทางหลังบ้าน เพื่อที่จะได้มาจัดการเธอ เธอกรีดร้องด้วยความกลัวนะครับ จนทำให้คนเป็นแม่และก็พ่อที่อยู่ข้างนอก ต้องรีบวิ่งเข้ามาในบ้านเพื่อมาช่วยเหลือลูกของพวกเขา คนเป็นพ่อเนี่ยก็ได้ใช้เป็นแท่งเหล็กฟาดไปที่หน้าตาแก่คนนี้ แต่มันกลับไม่โดนนะครับ จึงทำให้เขาฮึดสู้ใช้มีดป้องกันตัว แต่ทว่าตาแก่คนนี้เขาก็ไม่อาจสู้แรงของคนที่หนุ่มกว่าได้ จึงได้ถูกจับมัดเอาไว้นั่นเอง คนเป็นพ่อเลยถามเข้าไปว่าทำไมพวกคุณถึงทำแบบนี้ ทำไมเข้ามาทำร้ายเราทั้งที่เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรพวกคุณเลย ตาแก่ก็ได้ตอบว่าพวกคุณเห็นเราเป็นตัวอะไร ยังเห็นเรามีคุณค่าอยู่หรือไม่ เราเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งไม่ใช่สัตว์ที่พวกคุณจะทิ้งขว้าง และก็ดูถูกเหยียดหยามกันแบบนี้ จนกระทั่งลูกชายคนเล็กของเธอนะครับกลับมา เขาได้บอกว่าคุณตาได้ช่วยเขาเพื่อไปหลบซ่อน คุณตาไม่ได้ลักพาตัวเขาไปแต่อย่างใด จนทำให้คนเป็นแม่รู้สึกผิดนะครับที่ได้ต่อว่าพ่อของตัวเองว่าขโมยหลานไปความวุ่นวายภายในบ้านนี่ก็เริ่มดีขึ้นพวกเขาจึงตกลงกันว่าต้องหลบอยู่ในนี้ก่อนพอถึงรุ่งเช้าค่อยรีบออกไปหาคนมาช่วยแต่ทว่ามันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นฝูงคนแก่ที่คล้ายซอมบี้ก็ยังยืนอยู่ด้านนอกเพื่อที่จะพังประตูเข้ามาส่วนคนในบ้านนั้นก็หักหลังกันเองเมียใหม่ของสามีเธอรู้สึกไม่พอใจนะครับเพราะว่ากลัวสามีจะกลับไปคืนดีกับครอบครัวอีกเธอจึงได้โมโหและก็ทำร้ายเมียเก่าและก็ลากให้เธอออกไปอยู่นอกบ้านเพื่อไปให้คนแก่เหล่านั้นทำร้ายสามีเก่าพอได้ยินว่าเมียเก่ากำลังร้องให้ช่วยเหลือเขาจึงรีบมาทันทีและเขาก็ได้เห็นว่าเมียใหม่ของเขานั้นมีจิตใจที่โหดเหี้ยมเกินไปเขาจึงได้ผลักเธอแล้วก็พยายามแย่งกุญแจเพื่อเปิดประตูออกไปช่วยเมียเก่านั่นเองความชุลมุนยิ่งกว่าฝูงซอมบี้ที่พยายามจะเข้ามาเขาพยายามดึงประตูไว้แต่ทว่าก็มีมือหลายๆมือใช้ทั้งกระจกและก็ของแหลมต่างๆทิ่มแทงไปที่ขาของเขาส่วนลูกสาวนั้นก็สามารถลากตัวแม่ที่อยู่ด้านนอกให้เข้ามาได้สำเร็จและก็สามารถช่วยเอาไว้ได้ทันจนมันทำให้เมียใหม่รู้สึกผิดและก็น้อยใจเธอจึงเดินไปข้างบนนะครับและก็กระโดดลงมาให้ฝูงคนแก่พวกนี้ทำร้ายนั่นเองทั้งมีดทั้งขวานบุกเข้ามาเรื่อยๆเธอกับลูกกันต้องพยายามหาที่หลบซ่อนจนพวกเธอนึกได้ว่ามีประตูใต้ดินที่จะสามารถนำพาพวกเขาไปที่ชายหาดได้ส่วนคนที่เป็นพ่อนั้นก็ขาดใจตายเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว ตอนนี้นั้นก็เหลือเป็นแค่สามแม่ลูกนะครับพวกเขาทั้งสามพยายามคลานออกไปแต่คนเป็นแม่นั้นก็ดันมาถูกกลุ่มคนแก่ลากตัวไปได้จนสุดท้ายเธอก็ตายไปอีกคนลูกสาวและก็ลูกชายหนีขึ้นมาได้สำเร็จแต่พอเธอเปิดประตูออกไปเธอก็ดันไปเจอคุณตาของเธอที่กำลังยืนอยู่หน้าบ้านนะครับและข้างๆกันนั้นก็มีตาแก่ที่เป็นหัวหน้าก็ยืนอยู่รออยู่ตรงนี้เช่นกัน เขาพยายามที่จะทำร้ายเธอส่วนตาของเธอเนี่ยก็รู้สึกงงๆนะครับว่าใครเป็นใครพอเขานึกขึ้นได้ว่าเอานี่มันก็หลานของเขานี่หว่าเขาจึงได้ใช้ปืนจัดการกับตาแก่คนนี้ทันทีและเขาก็ได้บอกว่าเขาไม่มีทางที่จะทำร้ายหลานอันเป็นที่รักของเขาแน่ๆเขารักครอบครัวมากและก็อยากที่จะขอให้อภัยตาคนนี้หลังจากนั้นนะครับพวกเขาทั้งสามเนี่ยก็รีบวิ่งไปที่ชายหาดจนได้ไปเจอกับเพื่อนเก่าของเธอที่กำลังมาช่วยเหลือสุดท้ายคนทั้งสามก็สามารถขึ้นเรือนี้ออกไปได้มันจึงทำให้หมู่บ้านนี้กลายเป็นหมู่บ้านของคนแก่ไปทันทีเพราะว่าคนหนุ่มสาวนั้นถูกสังหารไปหมดแล้ว และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันสวัสดีครับ